สวัสดีครับผมน้องปอร์เช่ครับ
ผมมาใช่ไหมครับ
มาแล้วครับปอร์เช่ครับสดๆอยู่ที่
อ๋อครับ
Mellow 97.5 FM นะฮะทักทายด้วยปอร์เช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โด่งสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับแฟน
ครับ ครับผม
Mellow นะครับผม
นะฮะเอาละฮะ
สวัสดีทอยไลท์ด้วยครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยไลฟ์กันแบบสบายๆให้แฟนๆหายคิดถึงกันหน่อยดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยข้อความแฟนเพจของ Mellow 97.5 แทบแตกเลยนะฮะมีคนคิดถึง Trinity กันมากให้ปอร์เช่พูดคุยทักทายกับแฟนๆหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับทไวไลท์นะครับผมเราเพิ่งเจอกันไปในไลฟ์นะฮะ
อืม
เป็นไลฟ์ที่ไม่ได้สาระอะไรจากพวกผมเลยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็เลยแบบพี่โด่งจะพามาหาสาระซะหน่อยนะครับ
<laughs> วันนี้
แต่ว่ามันก็ในพร้อมแบบสบายๆนะฮะ
ครับผมวันนี้แฟนๆเขาบอกว่าเอ๊ะต้องมาลุ้นการแต่งตัวของพี่เช่กันนะฮะว่าปอร์เช่เนี่ยจะมาในเสื้อฮู้ดหรือเปล่าวันนี้สไตล์การแต่งตัวมาในแบบไหนครับผม
อ๋อไม่ครับ ผมเพิ่งออกมาจากป่าหนีโควิดครับ
เออ <laughs> เพิ่งออกมาจากป่านนี้โควิดออกมา
ป้องกันเต็มที่ครับ
นะ
ป้องกันเต็มที่ฮะ
นะฮะแล้วเมื่อวานนี้เห็นมีแฟนๆส่งมาบอกว่า
แซวครับแซวครับ
เมื่อวานเนี่ยมีคนเข้าไปฟังไลฟ์ของคุณเมื่อ คุณไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนๆในวงด้วยเราเข้าไปฟังไปตามดู
ใช่ใช่ครับ
Trinity ได้ที่ไหนบ้างครับบอกคนทั้งทั่วประเทศเลยครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดเป็นผลงานนะครับผมก็จะเป็นทาง
อืม
Instagram นะครับผม
อืม
@forlocartist นะครับผม
อืม
ก็จะเห็นตารางงานพวกเราอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดแบบ เรียกว่าอยากเห็นพวกเราในแบบไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ก็ทาง V Live ได้นะครับผม Trinity ครับหรือว่า
อืม
IG เดี่ยวพวกเราได้เลยนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นพวกผมไลฟ์บ่อยหน่อยเพราะว่า
อืม ครับ
เหมือนไม่ได้เจอกันนานครับอาจคิดถึงกันบ้างนะครับผมล่าสุดนี้เพิ่งคุยกับพี่เจมส์ไปเพิ่งคุยกับแจ็คกี้กับเติร์ดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อตอนนี้ Trinity นะฮะแฟน Twilight ของคุณส่งมาบอกว่าเช่เช่มาหาสาระใช่ไหมแต่เราอ่ะเรามาหารักนะจ๊ะโอ้โห หลายคนนะที่ดูทางแฟนเพจนะฮะบอกว่าตอนนี้อ๋อชุดพี่เช่วันนี้เหมือนไปเดินเข้าป่ามาจริงๆด้วยฮะแล้วมีบางคนบอกว่าโอ๊ยน้องเช่น้องเช่ทำไมน่ารักอย่างนี้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ นะฮะสามารถส่งเข้ามาพูดคุยหรือฝากคำถามพูดคุยกับน้องเช่ได้นะฮะแต่ก่อนอื่นอย่างที่เรารู้กันช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดในประเทศไทยของเราระบาดระลอกที่3แล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างครับเช่ดูแลสุขภาพตัวเองยังไงบ้างครับ
ครับผม ผมไม่ออกจากบ้านเลยครับ <laughs> ว่าทำอะไรแบบทำงานหรืออะไรส่งทางออนไลน์อย่างเดียวครับผมไม่กล้าออกจากบ้านจริงครับทุกคนต้องดูแลสุขภาพดีนะครับมัน
เออ เออเออ ครับผม
เกิดตามจะเกิด
อืม
เออ
มีช่วงเวลาให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนิดนึงนะฮะมีเวลาหรือความทรงจำเก่าๆเก็บบ้านนะฮะใช่ไหมฮะมีเวลาพักผ่อนนะครับอย่างนี้ถามหน่อยกิจกรรมในช่วงกักตัวหรือกิจกรรมในช่วงเวลาที่เรา
ครับผม
work from home แบบเนี้ยปอร์เช่เองมีอะไรทำบ้างครับผมแนะนำน้องๆหน่อยครับ
ครับ สำหรับผมนะครับก็มี ซุ่มทำงานนะครับผม
อืม
<laughs> ซ้อมนู่นซ้อมนี่แล้วก็อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็
อืม ครับ
ว่างๆถ้าว่างๆจะเล่นเกม
อืม
ดูหนังอะไรอย่างนี้บ้างครับผมแต่ส่วนมากจะแบบ
อืม
เวลาอยู่บ้านมันจะมี feel ที่รู้สึกว่าแบบ
ครับ
ไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาอยู่บ้านมันจะสบายๆครับแบบ
เออเออ อ่าฮะ
รู้สึก relax อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ด้วยสถานการณ์เลยต้องหาอะไรทำที่มัน เหมือนหยุดตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อือหือ
ก็เลยแบบทำนู่นทำนี่
ฮะ
เพื่อที่ว่า มันก็ต้องปรับการทำงาน ค่อนข้างเยอะอยู่ครับเพราะเหมือนพอเรา
ครับ
ออกมาจากโควิดช่วงที่สองแล้ว
อืม
เราพร้อมทำงานออกจากบ้านแล้วก็ต้องปรับตัวกลับมารอบที่สามใหม่ประมาณนี้ครับผม
ครับ โอ้โห แล้วระลอกที่3นี้ยังหนักอยู่ด้วยนะ กรุงเทพมหานครของเรานี่คือติดนะครับ ยังแบบวันนี้ยังหลัก 2,000 อยู่เลยนะฮะ ฉะนั้นยังออกจากบ้านไม่ได้
ครับผม
อีเวนต์ต่างๆที่ปกติเนี่ย ผมเชื่อว่าแฟนๆ Twilight เนี่ย รวมไปถึงแฟนๆของ Trinity ทั่วประเทศนะฮะ รอเจอ4หนุ่มอยู่แล้ว ผมว่า
ครับผม
หลังโควิดดีกว่า เราอาจจะได้กลับมาเจอหนุ่มๆกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ช่วงนี้เนี่ย อย่างที่เช่บอกไปเขาก็จะ เขาเรียกว่าเก็บตัวทำผลงานใหม่ๆ ฝึกซ้อมเพิ่มพูนความรู้นะฮะ รวมไปถึงเดี๋ยวไปเจอครั้งหน้าเนี่ย รับรองปอร์เช่จัดเต็มแน่นอน
ใช่ใช่ครับอาจจะไม่มีอะไรโพสต์นะครับแต่ว่าซุ่มทำอยู่นะครับผมไม่ต้องห่วงฮะ
นะฮะ เออ แต่โพสต์ล่าสุ
โอ้ยดูขำสิชั่วร้ายจ้ะ ครับ
ดใน Instagram นะฮะ เห็นโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับเจมี่เจมส์ด้วยนะฮะ
อ๋อครับผมครับ
พี่เจมส์ตอนนี้ทำงานอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
วันเกิดพี่เจมส์ครับ ใช่ครับทำงานอยู่ต่างประเทศครับ
อืม นะฮะ
แต่ว่ายังไม่สามารถบอกอะไรได้เพราะว่าอยู่ในสัญญาเขาครับผม
อืม อืม แต่ประเทศที่เจมี่เจมส์ไปดีมากเลยนะ ไม่มีโควิดเลยครับผม
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
<laughs> เห็นเขาบอกว่าตอนนี้
จัดการดีครับผม
เห็นเขาบอกว่าอากาศดีแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครติดโควิดแล้วเพราะฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวติดตามก็แล้วกันว่าเจมี่เจมส์เนี่ยเขาเดินทางไปต่างประเทศทำไมฮะ
ครับผม
ติดตามวง Trinity กันได้
ครับ
แต่ตอนนี้นะฮะ มาเข้าสู่ช่วงที่หลายๆคนอยากจะรู้กันดีกว่านะครับ Mellow 97.5 นะฮะ
ฮะฮะ
ใครดูทางแฟนเพจอยู่นะฮะ ถามเข้ามาบอกว่าอยากให้ปอร์เช่ครับ เปิดไอเทมสุดโปรดของปอร์เช่ว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
อย่างพี่โด่งเนี่ย ถ้ายกตัวอย่างของพี่โด่งไอเทมสุดโปรดที่ผมจะต้องติดตัวออกมาด้วยตลอดเวลา นั่นก็คือ เครื่องเกมอย่างเงี้ย ของปอร์เช่มี
อ่า ฮะ
ไอเทมสุดโปรดไหมครับ
เราจะเรียงไปเลยได้กันนะครับของผม
ครับผม
อย่างแรกเป็นแหวนก่อนแล้วกันครับเป็นแหวนครับแหวนผมชอบใส่แหวน นิ้วก้อยครับไม่รู้เป็นไรเหมือนกันฮะ จริงๆครับไม่รู้เป็นไรเหมือนกันครับรู้สึกว่าแบบมันต้องใส่เวลาออกมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดีแล้ว เออ ดีแล้วไปใส่นิ้วเดี๋ยวไปใส่นิ้วอื่น
เพราะว่าเวลา
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดนึกว่า เอ้ย มีคนขอแต่งงาน
เออ เหมือนแบบสมมติว่าขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่แหวนเพราะเวลาถือไมค์ที่แบบทาง
อืม
Twilight ทำโปรเจกต์ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่คู่กันแล้วมันสวยดีอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม อืม อืม
อันนี้คืออย่างแรกครับอย่างแรกไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรครับ
ครับ
แต่อย่างที่สองครับคู่กับแหวนนะครับสิ่งนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือ
นั่นก็คือ
หูฟังครับผม
อุ้ย
เป็น in ear monitor ครับผมเอาออกมาก่อน
เอาออกมาฮะ
อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นบ่อยๆเป็น
ครับ
in ear monitor นะครับก็
อือฮึ นี่เห็นไหมฮะคุณผู้ฟังครับ
สำหรับคนที่ฟังผ่านวิทยุนะครับก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับหูฟังที่ปิดเข้าไปในหู
เออ เออ
ให้ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเวลาเรา perform หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงเพลงชัด
อื
เพราะว่าบางทีเวลาอยู่บนเวทีมันจะมีเสียง
ม
delay ตีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับปอร์เช่ ไอตัวนี้ก็เลยจะใช้บ่อยเป็น
ก็คือ
item สุดพิเศษอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วก็เวลาทำเพลงหรือฟังอะไรอย่างนี้มันจะได้ยินชัด
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผม
อืมนี่2ชิ้นเข้าไปแล้วนะแต่ละชิ้นมีหลายคนเขาบอกว่าอุ๊ยอยากจะได้จังเลยอะฮะ <laughs> อยากจะได้พี่ปอร์เช่ครับผม
สองชิ้นแล้วครับ อยากได้หนึ่งเลยแหละครับ โอ้ย ตายละ
<laughs> นี่ครับเขาบอกว่าพี่เช่พี่เช่พี่เช่เอาเกมเข้าไปเล่นในป่าด้วยไหมคะมีคนแซวมา
โอเค ไม่มีครับไม่มีครับ
เออ
นั่งสมาธิอย่างเดียวครับ
นะฮะแล้ว
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นไม่ทำจริงนะ
ไม่มีน้องเขาถามเข้ามานะว่าสวดมนต์ด้วยไหม
โอ้โห เดี๋ยวผมโดนผีหลอกนะครับส่วนในป่า
<laughs>
<laughs> ล้อเล่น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 ครับผม
นะฮะน้องกัญญนัทนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าพี่เช่คะเมื่อไหร่ Music On อ่ะของพี่เช่จะมาสักทีครับผม
ไม่มีนะครับผมไม่มีนะฮะ
เออตอบชัดๆเลย
<laughs> ล้อเล่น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 
<laughs> ตอบชัดๆอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวผมบอก
รอฟัง
รอคือของผมเสร็จกองเสร็จแล้วแต่ว่ามัน
เออ
โดนโควิดไปก่อนนะครับเลยต้องรื้อใหม่หมดเลย
เออ นะฮะ
เพราะว่า safety หลายๆอย่างด้วยนะครับผมเลยทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ยังไงเดี๋ยวรอติดตามได้ฮะเดี๋ยวถ้าเกิดปอร์เช่ทำผลงานชิ้นนี้ออกมาเมื่อไหร่ฮะเราจะมาอัปเดตกันทั่วประเทศแบบนี้ฮะที่อสมทฮะ
เฮ้ย
Mellow 97.5 FM ครับ
ผมไม่มีแต่ผมไม่มีพี่จอไม่มีเดี่ยวไม่มี
<laughs> มีชิ้นต่อไปชิ้นอะไรครับ
ครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นของคู่กายประจำอีกอันหนึ่งครับผมเป็นนี่ฮะ
ครับผม อืม
ดินสอเปื่อยของผมครับผมเป็น เห็นไหมครับ
เออโอ้เปื่อยมากครับผมเปื่อยมาก
<laughs> มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น lead holder ครับเป็นที่มันเป็นไส้2B
อืม
ยาวๆอะครับพี่โด่ง
เออเออเออโอ้ยาวมากจริงเช่อืม
เหมื อนดินสอไม้อะครับแต่ว่าเป็นทองเหลืองแทนอะไรมานี้ครับผมมันทนดีครับแล้วก็พกไปเขียนแรปหรือว่า
อืม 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 ครับ
วาดรูปอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยครับตัวนี้เป็น
อืม
พกประจำครับผมแล้วมันทนฮะ
โอ้โห แล้วมันคลาสสิก
แต่ก็ใกล้พังแล้วนะครับ
<laughs> มันดูคลาสสิกเหมือนใช้มานานด้วยนะคุณผู้ฟังครับนะน่าจะใช้มาหลายปีแล้ว นะฮะ
ฮะหลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
นะฮะแล้วเวลาที่แต่งแรปแต่งเนื้อแต่งเพลงหรือเขียนอะไรที่เป็นความรู้ก็จะใช้ปากกาแท่งนี้ดินสอแท่งนี้เขียน
ใช่ใช่ครับผมเป็นดินสอนี้เลยครับ
อืม
มันก็จะลีดมาถึงของสุดโปรดชิ้นสุดท้ายของผมครับ
อืมอืมอืมชิ้นสุดท้ายมีอะไรครับ
ผมพกไปทุกที่ครับนี่ครับผมโน้ตบุ๊กฮะอุ้ยขอโทษครับ
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
ฮะ
เป็นโน้ตบุ๊ก
ก็คือ ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับแต่ผมเปิดเยอะไม่ได้เพราะว่า spoil เยอะมากครับข้างใน
อืม
<laughs> เป็นโน้ตบุ๊กที่ คือมันสามารถเติมกระดาษได้เรื่อยๆครับเลยใช้ได้นานๆไม่ต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติว่าใช้หนึ่งเล่มจบไปก็สามารถถอดออกมาเก็บไว้ได้แล้วก็ใส่อันใหม่ไปได้มันก็แบบใช้ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
ซึ่งข้างในของผมก็จะมี กล้องมันไม่ชัดใช่ไหมครับจะได้ไม่ต้องเห็น spoil ผมฮะ <laughs>
<laughs> อยากดูครับอยากดูแฟนๆอยากดู มี spoil เล็กน้อย
มันก็มี โอ้ย
เขียนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยข้อความต่างๆสิ
เนื้อรูปวาด
อือหือ
อะไรหลายๆอย่างนะครับผมจะสะบัดหน้าจอให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไม่เห็นนะครับผม
อุ้ยอุ้ยอยากเห็นชัดๆจังเลยอ่ะ
ฮะ
<laughs> ต้องรอติดตามรอติดตามเออโหมีวาดรูปเนี่ยเป็นสมุดแบบโห
ให้ไม่เห็นนะครับ <laughs>
มีทั้งวาดรูปทั้งเนื้อเพลงหลายอย่างอยู่ในนี้
หลายอย่างครับหลายอย่างครับ เยอะมากครับ
รวบรวมอยู่ในเล่มนี้
อันนี้ ใช่ครับทุกอย่างที่ผมเขียนมาก็คืออยู่ในนี้หมดเลยครับ
อือฮึ อืม
<laughs>
แล้วพี่ผมถามหน่อยไอ้สมุดที่เขียนเนี่ยความประทับใจนี่คือ แฟนคลับซื้อให้แม่ซื้อให้หรือเราซื้อเอง
อ๋อผมซื้อเองผมไปเดินซื้อแล้วก็แบบ
เออ
เห็นว่าคือผมอยากได้สมุดที่มันทนอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าเห็นมันพอมันเป็นหนังแล้วเลยว่าแบบน่าจะทนดีแล้วก็ไปเห็นฟังก์ชันข้างในว่ามันสามารถแบบซื้อเล่มข้างในมาเปลี่ยนได้หรือว่าเปลี่ยนกระดาษได้มันทำได้หลายอย่างเลยแบบสนใจเลยก็เลยซื้อมาก็ทนดีครับผมใช้ได้เรื่อยๆเลยครับ
เออ ครับ อืม อืมเมื่อไหร่ที่ใช้หมด
ผม
เมื่อไหร่ที่ใช้หมดแล้วเก็บหมดแล้วนะฮะเก็บไว้เป็นแบบว่า item สุดพิเศษนะฮะให้แฟนๆประมูลได้นะครับผม
ครับ ครับขายครับขายฮะทุกคนครับผมขายนะครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ขายครับอันนี้มีสิ่งเป็นสิ่งมีค่าครับมีสิ่งมีค่าครับ
ครับ โอ้โหตอนนี้พี่ลงบอกกันเลยนะฮะอัปเดตนิดนึงนะฮะตอนนี้ทางแฟนเพจนะฮะ Mellow 97.5 FM ของเราฮะโอ้โหสร้างปรากฏการณ์ฮะแฟนเพจแตกครับผมโอ้โห
โอ้โห
กำลังจะถึง 1,000 คนแล้วนะฮะตอนนี้
กี่คนครับ 1,000 คนแหละครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนนะครับ
ที่แบบ เข้ามาดูในไลฟ์สดๆนะครับนะฮะก็พี่เช่ก็ทักทายแฟนๆอีกรอบนึงหน่อยครับเข้ามา
ครับ
กันเยอะมากจริงๆ นะฮะเขาบอกว่า
สวัสดีครับ
พี่เช่เขาถามมาว่าพี่เช่ใช้ของยี่ห้ออะไรบ้างครับเนี่ยไอ้ที่แต่งตัวในวันนี้ครับ
ของยี่ห้อผมพูดยี่ห้อไม่ได้ครับผม
เออเออ
<laughs> ผมพูดแบรนด์ไม่ได้ครับ
แต่ไปหาซื้อได้แต่ไปหาซื้อได้ใช่ไหม
แต่หาซื้อได้ครับหาซื้อได้ครับหาซื้อได้ครับ
มีแฟนคลับคุณบอกว่าไอเทมอีกหนึ่งชิ้นของคุณนั่นก็คือกระจกจริงหรือเปล่าครับ
กระจก ไม่จริงนะครับผมไม่พกกระจกนะครับ
เออ
<laughs> ผมเช็คกระจกไปทุกที่ครับแบบอะไรที่มันสะท้อนเนี่ยผมก็ไปดูครับ
<laughs> เออเดี๋ยวนะ
แต่ผมไม่มีกระจกครับ
ใช่อันนี้ปอร์เช่ไม่ใช่เจมี่เจมส์นะฮะคุณผู้ฟังครับ
พี่เจมส์ก็เป็นสายแฟชั่นไงเขาเท่ฮะ
<laughs> เออนะฮะพี่เช่ฮะหลายคนก็บอกว่าทำไมยิ่งดูยิ่งน่ารักครับขอแรงบันดาลใจในการแต่งตัวหน่อยครับพี่เช่ตอบน้องๆเขาหน่อยครับพี่เช่ฮะ
แรงบันดาลใจในการแต่งตัวของผมคือเปิดตู้มาเห็นอะไรก็ใส่เลยครับ
ใช่ อ๋อ Mix and Match นั่นเอง
ไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องคิดมากครับคิดมากไปปวดหัวครับผมเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นดีกว่าครับ
<laughs> ฉะนั้นครับน้องๆที่ฟังอยู่ฮะที่ถามเข้ามาบอกว่าอยากได้แรงบันดาลใจในการแต่งตัวนะฮะคุณไปเปิดตู้เลยแล้วเจออะไรอยู่ในตู้ฮะเอามา mix and match กัน
สบายสบายครับสบายสบายครับ
นะฮะอีกหนึ่งคำถามเขาถามมาว่าไหนๆเห็นปอร์เช่เนี่ยมีพัฒนาการทางด้านการร้องการแรปมากขึ้นเรื่อยๆฝีมือในการแรปเรียกว่าจัดจ้านระดับหนึ่งในประเทศไทย
โอ้ขอบคุณครับ
น้องๆถามเข้ามาว่า ปอร์เช่เริ่มต้นหัดแรปยังไงครับแล้วมีเทคนิคอะไรบ้างไหมครับเช่
โอ้โห
อืม
คือผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มจากตอนไหนแต่ว่าถ้าเป็นตอนเด็กๆอะผม
อืม
ปกติเข้าคาราโอเกะหรืออะไรอย่างนี้สมัยก่อนนะครับก็จะแบบเปิดเพลงแรปตลอด
อืมอืมอืม ครับ
จะไม่ค่อยได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่พอมาเริ่มจริงจังแล้วก็ ผมเป็นคนเอาจริงๆผมเป็นคนไม่ฟังแรปเยอะครับ
อืม
ซึ่งผมไปฟังพวกแบบ ดนตรีบรรเลงมากกว่าแต่ก็มันไม่เกี่ยวอะไรกับแรปแต่ว่า
อืม
พอเวลาเริ่มอ่ะเราก็ต้องเริ่มจากสิ่งที่เรา พูดถึงแล้วมันแบบเข้าใจก่อนโดยที่เราเข้าใจครับเพราะว่า
ครับ
เวลาการแรปมันคือแรปในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ
ครับปอร์เช่
แรปในสิ่งที่ตัวเองพยายามจะบอกคนอื่นบอกอารมณ์อื่นก็
อืม
มันก็คือเริ่มจากการลองอะไรง่ายๆก่อนอย่าไปคิดมากครับผม
อืมอืม
เราต้องเริ่มจากที่ไหนสักที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับ
เป็นเรื่องที่เราชอบก็ได้
เต้นร้องเพลงใช่ใช่ใช่ลองแรปไปก่อนเลยมัน
อืม
ไม่มีอะไรยากคือความสามารถทุกคนหรอกครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อื มแล้วทำไมยิ่งแรปยิ่งแข็งแรงยิ่งแรปยิ่งเท่แบบเนี้ยอยากจะให้ชวนแฟนๆบอกว่าอยากจะฟังแรปสดๆอย่างเงี้ยเช่สามารถจัดให้ได้ไหมครับพี่เช่ครับ
แรปสดเลยแหละครับ
เนี่ยมีคนขอมาบอกว่าสามารถช่วยแรปสดได้ไหมนะฮะเดี๋ยวก่อนที่พี่เช่จะแรปสดเนี่ยฮะทางแฟนเพจของเราฮะรีบเข้ามาก่อนเลยให้เวลาพี่เช่ประมาณ1นาทีในการคิดท่อนแรปสดๆนะครับเพราะพี่เช่ว่า
โอ้ตายละ
อะไรก็ได้ที่เราเห็นสามารถแรปออกมาเป็นเพลงได้ฉะนั้นนะฮะ Mellow 97.5 FM ครับทางแฟนเพจเข้ามากดไลค์กด love กันได้เลยตอนนี้พุ่งทะยานไปที่940นะฮะ980นะครับส่งเข้ามาเดี๋ยวลองจะให้เช่แรปสดๆนะครับในคลื่นวิทยุของพวกเราด้วยครับคุณผู้ฟังครับ เพราะว่าพี่หลงบอกตรงนี้เลยนะฮะว่าปอร์เช่เนี่ยเหมือนเป็น Idol ของเด็กยุคใหม่คุณเป็น
โอ้โห
Idol คุณเป็นวงศิลปิน T-pop ที่ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นการยกระดับนะฮะศิลปิน T-pop ในประเทศไทยให้มีมาตรฐานสูงขึ้นนะฮะเราเห็นได้จากเวทีแสดงต่างๆที่ Trinity ไปไม่ว่าจะเป็น T-pop Stage เราก็จะได้เห็นความสามารถของพวกคุณในการเต้นที่แข็งแรงมากลายเต้นคุณนี้คือพี่หลงจะใช้คำว่าอะไรดีฮะมันสุดยอดนะเช่ครับผม
โอ้โห โอ้ย จะพัฒนาเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับผม
เพราะว่าลายเต้นของเขามันชัดทั้ง4คนเลยนะฮะแล้วเรื่องร้องเวลาที่เราเห็นเขาไปร้องสดอย่างเงี้ยในรายการเอาบนเวที T-Pop Stage ที่ผมได้เห็นนะฮะร้องเสียงสูงก็ดีร้องประสานก็ได้ร้องเพลงช้าก็ยอดเยี่ยมนะฮะมันเป็นอะไรที่ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังรายการของเราอยู่ตอนนี้นะฮะคุณต้องกลับมาสนับสนุนวงการ T-Pop ของประเทศไทยแล้วฮะคุณผู้ฟังครับ เอาละฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ ทางแฟนเพจเข้ามาอีกนะฮะเข้ามาเดี๋ยวเราจะให้พี่เช่ลองแรปสดๆดูนะฮะขอสัก8 บาร์
โอ้โห
<laughs> เอาแบบว่ายังไงก็ได้ขอแบบสดๆหรือถ้าเกิดเอาในเนื้อเพลงของคุณก็ได้นะหรือจะแต่งใหม่ก็ได้นะขอคำว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วขอคำว่ามี Mellow Mellow อยู่ในเนื้อนั้นด้วยได้ไหมครับ เมโล 97.5เอาแค่
โอ้โอเคครับ
Mellow อยู่ในนั้นด้วยนี่คือจะ perfect มากเลยนะครับพี่ปอเช่ครับผม เอาละนะเดี๋ยวพี่โด่งจะนับถอยหลังให้นะเอานะคุณผู้ฟังครับตั้งใจฟังกันสดๆฮะและนี่คือแรปสดๆจากหนุ่มคนนี้ปอร์เช่
โอเคครับ
Trinity ครับ
ครับผมโอเคนะครับ โอเคครับ <laughs> I'm right here sitting talking with you Dong. On my rear side, that's a Jar video. Put my hands up, high five with the host. Mellow 97.5, that's me, let's go. Hey.
Yeah, คุณผู้ฟัง yeah, that's right, good job, good job, good job.
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากจริงๆฮะ นี่เป็นเกียรติมากนะฮะที่ปอร์เช่นะครับมาแรปสดๆให้กับ Mellow 97.5 FM อยากจะให้ทีมงานโปรดิวเซอร์นะฮะตัดท่อนนี้เก็บไว้ใช้โปรโมทในช่วงพี่โด่งเลยได้ไหมฮะไอที่มีคำว่า
โอ้โหตายละ
Mellow 97.5 นะฮะตัดไว้ใช้โปรโมทเลยนะครับผมนี่คือ
โอ้ตายละ
มัน perfect มากฮะน้องชายครับผม
โอ้โห
นะฮะ
ครับ
เอาล่ะถามกันต่อนะฮะโอ้โหคุณผู้ฟังตอนนี้ในไลฟ์กรีดการ์ดกันใหญ่เลยนะฮะส่งไลค์ส่ง
มั่วๆครับ
love กันเข้ามาแบบฉุดรัวๆเลยนะฮะเดี๋ยวดูก่อนข้อความส่งเข้ามาตอนนี้ เยอะจริงๆฮะเอาเป็นว่าพี่โด่งอ่านไม่ทันแล้วกันนะครับตอนนี้ครับเนี่ยพี่เช่แต่งแรปจีบทไวไลท์หน่อยโอ้เมื่อกี้พี่เช่แรปสดไปแล้วนะน้องๆนะฟังไปแล้วฮะหลายๆคนบอกว่าตายไปเลย นะฮะ
ไว้โอกาสหน้าครับไว้โอกาสหน้า
ใช่นะครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคำถามที่ส่งเข้ามาเราได้เห็นผลงานต่างๆของ Trinity เราได้เห็นผลงานต่างๆของ Porsche มาแล้วไม่ว่าจะเป็นงานแสดงนะครับเราก็จะเห็นจากเลือดข้นคนจางนะฮะ Great Man Academy สุภาพบุรุษสุดที่เลิฟอย่างเงี้ยถามหน่อยดีกว่าว่าระหว่างงานการแสดงกับการร้องเพลงเนี่ย เราชื่นชอบอะไรมากกว่ากันหรืออะไรยังไงครับ
อืม ผมรู้สึกว่า ทั้งศาสตร์การแสดงกับศาสตร์การ performance หรือว่าร้องเพลงมันเป็นศิลปะที่มันเป็นคนละ มันเป็นศิลปะเหมือนกันครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าจะให้ผม prefer ผมรู้สึกว่าผมจะชอบทาง performance ร้องเพลงอะไรอย่างนี้มากกว่าครับแรปอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมแต่ก็ไม่ได้ละเลยการแสดงครับเป็นศาสตร์ที่ผมชอบเหมือนกันแต่แค่ยังไม่ถนัดขนาดนั้นครับผมยังไม่ได้แบบ100%ขนาดนั้นฮะ
อืม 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 นะฮะแต่คือถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยจริงๆเขาทำได้ทุกงานใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมแต่จะ prefer พวกร้องเพลงอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ทำได้ทุกงาน อ๋อแต่ผมว่าคุณเหมาะกับถ้าถามคุณผู้ฟังนะคิดว่าปอร์เช่เหมาะกับอะไรแต่ถ้าสำหรับพี่โด่งนะงานในวงการบันเทิงเนี่ยผมว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถมากทุกๆงานผมว่าปอร์เช่ทำได้หมดเลยเว้ย
โอ้โห จะพัฒนาครับจะพัฒนาเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
เออ เพราะงานแสดงอ่ะเราก็ได้เห็นแล้วเขาโอ้โหเปิดตัวอย่างละครซีรีส์ต่างๆเราก็เห็นความสามารถของน้องว่าสามารถแสดงได้นะฮะจริงๆอ่ะน่าจะเลื่อนขั้นเป็นตัวหนึ่งเป็นพระเอกได้แล้วนะฮะคุณผู้ฟังครับ
โอ้โห
นะ
ยังไม่ขนาดนั้นครับ
<laughs> งาน
มีคนเก่งอยู่เยอะแยะ
<laughs> เฮ้ยงานร้องเพลงงานแรปงานเต้นทำได้ทุกอย่างจริงงานถ่ายแบบต่างๆที่คุณไปถ่ายมาที่แฟนๆเขาส่งมาให้พี่โด่งดูเนี่ยฮะเฮ้ยมันเป็นงานที่แบบยกระดับมาตรฐานความเป็นศิลปินของวงการ T-pop จริงๆนะปอร์เช่นะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ นะครับ มีคำถามของน้องๆมาอีกไหมเขาส่งมาบอกนะฮะโอ้ตอนนี้ยอดวิวกำลังจะทะยานถึง 1.5 แล้วนะครับเขาบอกว่าเออพี่เช่แล้วไอ้แรปแรปแบบเนี้ยเราสามารถเอาไปแรปจีบสาวได้ไหมครับ เคยมีไปแรปจีบสาวไหมครับ
ผมไม่เคยแรปจีบ
อืม
ใครเลยครับ
อืมอืมอืม
ผมแรปจีบคนไม่เป็นนะครับผมเป็นคนฟรีสไตล์แบบแรปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
อุ๊ย เออ นะฮะ
จะถนัดเขียนมากกว่าครับผมแต่มันฝึกได้ครับมันค่อยๆต้องฝึกอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังฝึกอยู่เหมือนกันครับ
ถนัดเขียนมากกว่า เออ <laughs> เฮ้ย
ชอบครับชอบ
นะฮะแล้วมีน้องๆถามมาว่าพี่เช่ฮะท่อนแรปที่ชอบที่สุดตั้งแต่เช่แต่งเพลงมาคือเพลงอะไรครับผม
เอ่อมันจะ spoil อะสิครับ
เอ้ยโอ้โอ้ยมีการ
<laughs>
spoil ด้วยเฮ้ยไม่ได้นะเอาเพลงซิงเกิลที่ผ่านมาดีไหม
อ๋อถ้าเกิดที่ผ่านมาใช่ไหม
เออ
ผมชอบ ทุกอันเลยแต่แบบมันจะชอบคนละแนวกันนะครับ
อืม
มันจะเพราะว่าใจความเพลงแต่ละอันมันไม่เหมือนกัน
อืม
เลยจะชอบ
ชอบอะไร <laughs> ร้องออกมาด้วยนะ แฟนๆรอฟังอยู่แรป
เอา อัน YTT
เออ
Yesterday Today Tomorrow ก็ได้ครับผมท่อนที่ผมแต่งนะครับ
เอ อ เฮ้ยเอาท่อนที่เช่แล้วก็แรปให้คุณผู้ฟังฟังนิดนึงฮะคุณผู้ฟังครับสดๆกับเช่ครับผม
อ๋อได้ได้ครับ ได้ครับผม มันแรปว่าอย่างนี้ครับ No matter what you do, keep trying to reach the peak, right? If you have to seek for yourself and if you wanna keep flying high, it won't be good for yourself. Come out from the shadow, 'cause you are not weak, show it. ครับผม
อุ้ยอุ้ย
มาดีครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องอาญาบอกว่าพี่เช่พี่เช่เก่งมากเลยนะฮะรวมไปถึง
โอ้โห
น้องต่อปะเนี่ยรวมไปถึงฮาวเวอร์ทีนะฮะส่งเข้ามาแบบโอ้พี่เช่เป็นน้องก๋วยเตี๋ยวที่น่ารักมากแล้วก็เก่งมากๆนะฮะ
น้องก๋วยเตี๋ยว
อนาคตเนี่ย น้องไปได้ไกลนะได้ไกลมากจริงๆฮะถ้าไม่มีโควิดครับผม
โอ้ สาธุครับ
<laughs> หลายคนบอกว่าคิดถึงงานแสดงของเช่ด้วยนะฮะถามตรงนี้เลยดีกว่าเราจะมีผลงานหรือว่างานแสดงอีกหรือเปล่าครับพี่เช่ครับ
ฮะ การแสดงยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับโฟกัสไปทางด้านเพลงมากกว่านะครับตอนนี้
อืม ครับ อื
ฮะแต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะ
ม
ก็จะไปร่วมการแสดงนะครับผม
ครับ นะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามีแฟนๆของคุณเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเห็นปอร์เช่แล้วก็สนับสนุนปอร์เช่ในทุกอย่างในวงการบันเทิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานร้อง
โอ้ขอบคุณมากครับ
งานละครนะฮะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดผู้จัดฟังอยู่นะฮะอย่าลืมนะฮะปอร์เช่ศิวกรนะครับปอร์เช่จาก Trinity นี้เล่นละครเป็นพระเอกได้แล้วนะคุณผู้ฟังครับผม
โอ้ขอบคุณครับผมก็ถ้าเกิดใครคิดถึงการแสดงนะครับตอนนี้มีเดี๋ยวมีละครของแจ็คกี้กับมีหนังของพี่เจมส์นะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็เติร์ดมีมาแล้วนะครับผม Mother Gamer นะครับฝากไว้ด้วยนะ
เออ อืม อืม ครับ โอ้ยพี่ดูแล้ว <laughs> นะเติร์ดเขาเป็นเซียนเกมนะฮะนี่เป็นชีวิตจริงของเขาเลยครับผมนะครับนอกจากในหนังจะเป็นเซียนเกมแล้วผมว่าชีวิตจริงน้องเติร์ดก็
ชีวิตจริงด้วยครับ
ติดเกมเหมือนกันนะครับนะฮะอ่ะ
ชีวิตจริงฮะ
เดี๋ยวให้ปอร์เช่ฮะฝากถึง Trinity ก่อนดีกว่าฝากถึงเพลงของ Trinity แล้วก็ผลงานของ Trinity หน่อยครับ
ได้ครับผมก็ สวัสดีครับพวกเราเอ้ยผมคนเดียวนะพวกเรานะ
<laughs>
Trinity นะครับตอนนี้ก็มีเพลงแล้วก็ปล่อยเป็นบั้มมาแล้ว1บั้มแล้วก็มีเพลงย่อยๆอีกนะครับผมก็สามารถติดตามได้ทาง
อืม
YouTube 4 Lock Music นะครับผมก็จะเห็นพวกเราเลยแล้วก็
ครับ
ฝากติดตามช่องทางอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ 4 Lock หรือว่า
อืม
4 Lock Artist นะครับ
อื ม
V Live นะครับผม 4 Lock นะครับผมแล้วก็Twitter Facebook ต่างๆนานานะครับก็ติดตามผลงานพวกเราได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวจะ
อืม
เรียกว่าค่อยๆคราฟผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อพวกคุณนะครับผมจะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็พัฒนาเรื่อยๆครับ
อือหือ หนุ่มคนนี้นะฮะผมเชื่อว่านี่แหละเหมาะกับช่วง Idol Playroom ของพี่โด่งที่สุดแล้วนะครับคุณคือ Idol ของเด็กยุคใหม่คุณคือ Idol ของน้องๆแล้วตัวเองนะฮะปอร์เช่ถามนิดนึงอ่ะคุณมี Idol เป็นของตัวเองไหมฮะ แรงบันดาลใจในการเป็นศิลปินหรือ Idol ของคุณคือใครครับปอร์เช่
ก็ถ้าเกิดมองว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจ
ครับ
ในการที่ผมทำให้เต็มที่อย่างเงี้ยก็
อืม
มันจะเป็นทางจิตวิทยาหน่อยครับผมจะเป็น ตัวเองในอนาคตอย่างนั้นนะครับ
อืม ตัวเองในอนาคต <laughs> เออเออเออ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า เราอยากให้มองว่าถ้าเกิดตัวเองในอนาคตมองเรากลับมาตอนเนี้ย
อืม
เราจะเสียใจหรือเปล่าที่เราทำอยู่อะไรประมาณเนี้ยครับผม
อ
ก็เลยแบบอยากให้มันทำให้เต็มที่ทุกวันเพื่อที่ว่าเราในอนาคตมันจะมีความสุขมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ื ม อือหือนะฮะพูดง่ายว่าแข่งกับตัวเองและทำพัฒนาตัวเองสร้างคุณภาพของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆให้คนในอนาคตที่เป็นตัวเรามองกลับมาแล้วรู้สึกภูมิใจในตัวเองนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่
แม่คุณนี่สุดยอดจริงฮะน้องชายฮะ นะครับโอ้โหแล้วแฟนเพจของMellow
<laughs>
ของเราฮะถล่มทลายมากจริงวันนี้ขอบคุณมากจริงครับสุดท้ายแล้วนะให้ฝากถึงน้องๆดีกว่าให้ดูแลตัวเองนะครับสุขภาพของเราช่วงนี้สำคัญมากๆเพื่อที่จะกลับมาเจออีเวนต์และกลับมาเจอ Trinity อีกครั้งฮะอยากให้ปอร์เช่ครับฝากถึงคุณผู้ฟังที่ตอนนี้อยู่ในช่วงของโควิดระลอกที่3หน่อยครับ
ได้ได้ครับ ได้ครับผม โอ้หมดเวลาแล้วครับเร็วเชียว <laughs> ก็ทั้ง
ใช่หมดเวลาแล้ว <laughs> ใช่ครับ
Twilight แล้วก็ แฟน Mellow 97.5 ทุกคนนะครับผมก็
อืม
ช่วงนี้จำเป็นเลยต้องดูแลตัวเองอีกรอบนึงเพราะว่า
อืม
เรา กลับมาสู่ช่วงเดิมอีกแล้วนะครับผมน่าเบื่อมากนะฮะ
อืม
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนคนที่ทำงานอ่ะจำเป็นต้องทำงานจริงๆก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆเลยครับผมแอลกอฮอล์ต้องพกตลอดเวลานะครับล้างมือว่าจับอะไรก็ตามใส่แมสแล้วก็
อือฮึ
เรียกว่า หลีกเลี่ยงคนเยอะก็ไม่น่าได้ในทุกสถานการณ์แต่ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะครับผม
ครับ อืม
ใครที่อยู่บ้านก็ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับเวลาเราเจอกันครั้งหน้าเราจะได้เต็มที่กับทุกๆอย่างที่ทำนะครับผมแล้วก็
อืม
สำหรับ คนทำงานหรือศิลปินคนอื่นๆอย่างเงี้ยพวกเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่า
อืม
เราต้องหลีกเลี่ยงมันไม่ใช่หลีกเลี่ยงมันต้องอยู่กับมันให้ได้จนแบบเราต้องดูแลตัวเองให้มันแบบเพื่อให้อนาคตเราทำได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
อา ครับ เอาละฮะแล้วนี่กำลังคือกำลังใจดีๆนะฮะส่งผ่านไปถึงคุณผู้ฟังทุกคนที่อยู่กันทั่วประเทศเลยนะให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับมาเจอฮะกับหนุ่มๆ Trinity อีกครั้งหนึ่งแน่นอน
ครับผม
วันนี้นะฮะรายการของเรานะครับ Idol Playroom นะครับรวมไปถึง Mellow 97.5 FM นะครับต้องขอขอบคุณปอร์เช่ศิวกรมากๆหนุ่มปอร์เช่จาก Trinity ฮะที่มาแชร์เรื่องราวต่างๆแล้วก็เข้าสัมภาษณ์ไลฟ์สดกับพวกเราวันนี้พี่โด่งนะฮะเป็นเกียรติมากจริงที่ได้สัมภาษณ์คุณอีกครั้งนะครับปอร์เช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเช่นกันขอบคุณมากที่เชิญผมมานะครับให้เกียรติผมมานะครับผม
เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดผลงานซิงเกิลเพลงคุณออกนะฮะ แล้วโควิดมันหายไปแล้วเนี่ยรบกวนมาโปรโมทที่คลื่นของเราเลยได้ไหมครับปอร์เช่
โอ้ยแน่นอนครับแน่นอนผมอยากไปมากครับผม
นี่โอ้โหนี่สตูกรีดกันใหญ่เลยอยากเจอพี่เช่กันใหญ่เลยนะฮะฉะนั้นครับสำคัญที่สุดตอนนี้นะคุณผู้ฟังฮะดูแลสุขภาพของเราให้ดีอย่าป่วยอย่าเจ็บอย่าติดโควิดนะครับ
<laughs>
Social Distancing สำคัญมากแล้วอย่างที่ปอร์เช่บอกไปฮะเดินออกจากบ้านแมสสำคัญนะฮะตอนนี้มันเป็นกฎหมายแล้วด้วยออกจากบ้านไม่ใส่แมสถูกปรับนะครับ นะฮะฉะนั้นสวมแมสล้างมือใส่เจลแอลกอฮอล์ให้เต็มที่แล้วสุขภาพแข็งแรงเมื่อไหร่ที่ปอร์เช่มีผลงานออกมาเราจะกลับมาเจอพวกเขา4หนุ่ม Trinity อีกครั้งหนึ่งแน่นอนวันนี้ขอบคุณปอร์เช่มากๆครับ
ขอบคุณมากๆเช่นกันครับขอบคุณมากดูแลตัวเองด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับปอร์เช่มีโอกาสเจอกันนะฮะ
บ๊ายบายครับ